คุณกำลังรับชมคนค้นโลกครับ คนค้นโลกคลิปนี้พาไปเปิดตำนานชาย 3 คนแหกคุกอัลคาทราซด้วยช้อนคันเดียวเมื่อปี 1962 ครับ เมื่อวันที่ 12 มิถุนายน 1962 นักโทษชาย 3 คนหลบหนีออกจากเรือนจำอัลคาทราซและหลังจากนั้นไม่มีใครได้พบพวกเขาอีกเลย ชะตากรรมสุดท้ายของแฟรงค์ มอริส และสองพี่น้องตระกูลแอนกลินจึงยังคงเป็นปริศนาลี้ลับมาจนถึงทุกวันนี้ แต่ความมุ่งมั่นแน่วแน่ ความกล้าบ้าบิน และไหวพริบอันชาญฉลาดของพวกเขา ซึ่งเป็นสิ่งที่ทำให้แผนการแหกคุกที่รักษาความปลอดภัยอย่างแน่นหนาที่สุดของสหรัฐ ประสบผลสำเร็จยังคงเป็นตำนานเล่าขานอันน่าทึ่งตลอดกาลสำหรับผู้คนทั่วโลก 2 ปีหลังจากเหตุการณ์ดังกล่าวในเดือนพฤษภาคมปี 1964 ไมเคิล ชานตันผู้สื่อข่าวของรายการ BBC Panorama ได้เดินทางตามรอยเส้นทางที่น่าหวั่นเกรงที่สุดในโลกอาชญากรรม โดยได้ข้ามน้ำข้ามทะเลที่ปั่นป่วนหมุนวนของอ่าวซานฟรานซิสโก เพื่อไปเยือนเกาะขังนักโทษอัลคาทราซ ซึ่งเป็นที่รู้จักกันดีในชื่อของเดอะร็อกหินผาที่น่าสะพรึงกลัว เรือนจำมหันตโทษของรัฐบาลกลางสหรัฐแห่งนี้ คุมขังอาชญากรตัวอันตรายที่ร้ายกาจที่สุดของประเทศไว้หลายคน โดยคนทั่วไปเชื่อกันว่าเรือนจำอัลคาทราซเป็นป้อมปราการที่ไม่อาจจะถูกทำลายได้ แต่ทว่าในช่วงเช้าตรู่ของวันที่ 12 มิถุนายน ปี 1962 ชาย 3 คนสามารถหลบหนีออกจากป้อมปราการอันแข็งแกร่งดังกล่าว ซึ่งนับว่าเป็นเรื่องที่เหลือเชื่อและไม่น่าจะเป็นไปได้อย่างยิ่งแต่เดิมอัลคาทราซคือป้อมปืนของกองทัพเรือ ซึ่งใช้ป้องกันศัตรูไม่ให้ล่วงล้ำเข้ามาในน่านน้ำของอ่าวซานฟรานซิสโก โดยในช่วงสงครามกลางเมืองของสหรัฐนั้น หากนักโทษที่เป็นฝ่ายสมาพันธรัฐถูกจับกุมตัวได้ ก็มักจะนำมาขังไว้ที่นั่น เนื่องจากเป็นเกาะที่ตั้งอยู่โดดเดี่ยวและมีหน้าผาสูงชัน ทั้งยังมีกระแสน้ำเย็นเยือกที่ไหลเชี่ยวล้อมรอบในช่วงต้นศตวรรษที่ 20 มีการปรับปรุงป้อมปราการเก่าให้กลายเป็นเรือนจำทหาร และต่อมาในช่วงทศวรรษ 1930 ขณะที่รัฐบาลสหรัฐพยายามจัดการกับบรรดาแก๊งอาชญากรรมที่ผุดขึ้นมาเป็นดอกเห็ด เพราะนโยบายห้ามผลิตและค้าเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ กระทรวงยุติธรรมได้เข้าควบคุมเรือนจำอัลคาทราซ และเริ่มโยกย้ายนักโทษตัวอันตรายที่อยู่ในระบบเรือนจำของรัฐบาลกลางมาที่นั่น ในจำนวนนี้มีอาชญากรชื่อดังอย่างเจ้าพ่ออัลคาโปน มิกกี้ โคเฮน จอร์จ เคลลี่ เจ้าของฉายาปืนกล และฆาตกรตัวฉกาจอย่างโรเบิร์ต สตราว ซึ่งต่อมาเป็นที่รู้จักดีในฉายาคนเลี้ยงนกแห่งอัลคาทราซ ไมเคิล ชานตัน ผู้สื่อข่าวของรายการ BBC Panorama ได้ให้คำจำกัดความกับนักโทษเหล่านี้ว่าพวกเขาคือคนที่ชั่วร้ายและก่อปัญหายุ่งยากมากมายเสียจนไม่อาจจะคุมขังเอาไว้ในเรือนจำธรรมดาได้อีกต่อไป 4 ปีก่อนที่รายการ BBC Panorama จะเดินทางเยือนอัลคาทราซ นักโทษแฟรงค์ ลี มอริส ได้ถูกนำตัวไปคุมขังที่นั่น เขากำพร้าพ่อแม่ตั้งแต่มีอายุได้ 11 ปี และถูกศาลตัดสินว่ามีความผิดในคดีอาญาครั้งแรกตั้งแต่อายุเพียง 13 ปี มอริสใช้เวลาในชีวิตส่วนใหญ่วนเวียนเข้าออกเรือนจำหลายแห่ง โดยผู้คนกล่าวกันว่าเขามีสติปัญญาเฉลียวฉลาดในระดับสูง เป็นอาชญากรตัวฉกาจที่เต็มเปี่ยมด้วยประสบการณ์ โดยเคยกระทำความผิดในข้อหาต่างๆ ซึ่งจดบันทึกได้ยาวเป็นบัญชีหางว่าว ตั้งแต่มียาเสพติดในครอบครอง ไปจนถึงใช้อาวุธปล้นชิงทรัพย์ แต่คงไม่มีวีรกรรมใดของเขาที่มีชื่อเสียงเกินไปกว่าการแหกคุกสำเร็จหลายต่อหลายครั้ง มอริสถูกส่งมายังเรือนจำอัลคาทราซในเดือนมกราคมปี 1960 หลังหลบหนีออกจากเรือนจำมหันตโทษรัฐลุยเซียนา ในทันทีที่มาถึงเขาเริ่มวางแผนการแหกคุกอีกครั้ง ประจวบกับได้พบทำความรู้จักกับเพื่อนนักโทษที่อยู่ในห้องขังใกล้เคียงกัน อย่างสองพี่น้องโจรปล้นธนาคาร จอห์นและคลาเรนซ์ แอนกลิน รวมทั้งนักโทษเก่าอาลันเวส ซึ่งถูกคุมขังที่อัลคาทราซมานานตั้งแต่ปี 1957 แล้ว ทั้งหมดต่างได้รู้จักคุ้นเคยกันจากการทำงานในเรือนจำก่อนหน้านั้น ทั้งยังมีโอกาสได้พูดคุยกันบ่อยๆในตอนกลางคืน เพราะต่างก็อยู่ในห้องขังที่ติดกันด้วย เมื่อผู้สื่อข่าวของ BBC Panorama ไปเยือนอัลคาทราซหลังเรือนจำแห่งนี้ปิดตัวลงได้ราว1 ปี เขาตระหนักดีถึงชื่อเสียงอันน่าเกรงขามในอดีตของที่นั่น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องผู้คุมนักโทษที่เข้มงวดแบบไม่ปราณีใคร สภาพความเป็นอยู่และสิ่งแวดล้อมที่โหดร้าย รวมทั้งลมทะเลที่พัดกระหน่ำรุนแรงเหมือนการทรมานนักโทษ ซึ่งไมเคิลชานตันได้บรรยายให้ผู้ชมรายการฟังว่าสายลมที่ดูเหมือนจะไม่เคยหยุด ส่งเสียงโหยหวนสะท้อนก้อง ขณะพัดผ่านเข้าไปในซี่ลูกกรงห้องขัง เขายังกล่าวเสริมว่าเนื่องจากเรือนจำแห่งนี้สร้างทับทางเดินยาวของป้อมปราการเก่าทำให้ปัจจุบันรากฐานของตัวอาคารทรุดโทรมและแตกสลายอย่างหนัก มาดูแผนการสุดสลับซับซ้อน ภายใต้การนำของมอริส นักโทษทั้ง 4 เริ่มวางแผนการที่บ้าบิ่นด้วยอุบายอันสลับซับซ้อน เพื่อหลบหนีจากที่คุมขังบนเกาะกลางทะเลแห่งนี้ พวกเขาใช้เวลาหลายเดือนขุดเอาคอนกรีตที่เสียหายจากการกัดกร่อนของเกลือ ตรงบริเวณรอบท่อระบายอากาศใต้อ่างล้างมือในห้องขังออก โดยใช้เพียงช้อนโลหะที่ขโมยมาจากโรงอาหาร รวมทั้งอุปกรณ์ขุดเจาะที่ดัดแปลงจากมอเตอร์ของเครื่องดูดฝุ่น และใบเลื่อยที่ถูกทิ้งแล้วจำนวนหนึ่ง เพื่อขุดโพรงเชื่อมต่อไปยังทางเดินในมุมที่ตั้งของอุปกรณ์ไฟฟ้าและน้ำประปา ซึ่งไม่มียามรักษาการเฝ้าอยู่ เพื่อกลบเสียงดังจากการลักลอบขุดโพรงดังกล่าว มอริสจะเล่นหีบเพลงชักของเขาในเวลาที่กำหนดไว้1 ชั่วโมงต่อวัน ซึ่งเป็นช่วงที่จะมีการบรรเลงดนตรีให้นักโทษฟังเป็นประจำพอดี เมื่อโพรงนั้นใหญ่พอที่คนจะคลานลอดไปได้ พวกเขาจึงปีนขึ้นไปยังพื้นที่ว่างบนฝ้าเพดานของห้องขัง แล้วจัดตั้งห้องทำงานลับขึ้นมาแห่งหนึ่ง โดยทำตะแกรงเหล็กปลอมจากกระดาษนิตยสารที่ทากาวแปะทับกันหลายชั้น มาวางปิดรูทางเข้าโพรงดังกล่าวเพื่ออำพรางเอาไว้ซึ่งกระดาษนิตยสารนั้นก็ขโมยมาจากห้องสมุดของเรือนจำนั่นเองในห้องทำงานลับของนักโทษทั้ง4พวกเขาสร้างแพยางจากวัสดุเหลือใช้ขนาด 6x14 ฟุตและทำเสื้อชูชีพจากเสื้อกันฝนที่ขโมยมากว่า 50 ตัวโดยประสานเชื่อมต่อผืนผ้ายางด้วยวิธีใช้ความร้อนของท่อส่งไอน้ำละลายตรงริมขอบของมันจากนั้นก็ดัดแปลงหีบเพลงชักเป็นอุปกรณ์สูบลมเพื่อทำให้แพยางพองตัวขึ้นทั้งยังประดิษฐ์ใบพายจากเศษไม้อัดอีกด้วยแต่การลอบทำงานในห้องลับตอนกลางคืนทำให้พวกเขาจำเป็นต้องอำพรางตัวเพื่อไม่ให้ผู้คุมที่ออกตรวจตรากลางดึกสังเกตเห็นว่ามีนักโทษหายไปจากห้องขังด้วยเหตุนี้พวกเขาจึงประดิษฐ์หุ่นแทนตัวเองขึ้นมาซึ่งหุ่นนี้มีส่วนหัวทำจากกระดาษชำระแปะทับซ้อนกันหลายชั้นโดยใช้สบู่และยาสีฟันแทนกาวซึ่งยังใช้เศษผมของนักโทษที่เก็บมาจากร้านตัดผมของเรือนจำช่วยตกแต่งเพิ่มเติมให้ดูสมจริงยิ่งขึ้นไปอีกนอกจากนี้ยังใช้สีเนื้อจากอุปกรณ์งานศิลปะที่ขโมยมาทาทับลงไปเพื่อให้หัวคนปลอมมีสีผิวใกล้เคียงกับพวกเขาด้วยนักโทษทั้ง4นำศีรษะปลอมดังกล่าวไปวางไว้บนเตียงแล้วยัดผ้าเช็ดตัวและเสื้อผ้าม้วนเป็นก้อนไว้ใต้ผ้าห่มโดยจัดให้มีรูปทรงดูคล้ายกับร่างกายคนขณะกำลังนอนหลับนอกจากนี้พวกเขายังมองหาทางออกของเรือนจำระหว่างที่ทำงานสร้างอุปกรณ์หลบหนีไปด้วยโดยใช้ท่อระบายน้ำเป็นขั้นบันไดเพื่อปีนขึ้นไปด้านบนสูงกว่า 9 เมตรแล้วงัดช่องเปิดที่ด้านบนสุดของปล่องระบายอากาศออกก่อนจะใช้สบู่มาทำเป็นสลักบานพับปลอมเพื่อให้ช่องเปิดยังคงดูเหมือนว่าปิดอยู่ตามปกติในที่สุดเมื่อถึงคืนวันที่ 11 มิถุนายน 1962 พวกเขาก็พร้อมจะลงมือปฏิบัติตามแผนการอันชาญฉลาดที่ได้วางไว้ โดยหลังจากที่วางศีรษะปลอมไว้บนเตียงแต่ละคนเพื่อหลอกผู้คุมแล้ว มอริสและสองพี่น้องตระกูลแอนกลินได้เริ่มคลานลอดโพรงที่ขุดไว้ในผนังห้องของแต่ละคนทว่าแผนการหลบหนีของเวสต้องล้มเหลวไม่เป็นท่าเพราะไม่อาจจะออกมาจากห้องขังได้ทันเวลาทำให้คนอื่นๆต้องจากไปโดยทิ้งเขาเอาไว้ข้างหลังนักโทษที่เหลือเพียง3คนปีนขึ้นไปบนดาดฟ้าของเรือนจำจากนั้นก็วิ่งข้ามไปอีกฟากหนึ่งอย่างไม่คิดชีวิตโดยหอบหิ้วเอาแพยางไปด้วยทั้งที่ตรงนั้นเป็นบริเวณซึ่งอยู่ใกล้กับหอสังเกตการของเหล่าผู้คุมเรือนจำจากนั้นพวกเขาเหวี่ยงตัวลงไปตามแนวของท่อน้ำทิ้งที่อยู่ด้านนอกปีนข้ามรั้วลวดหนามสูง 3.7 เมตรที่กั้นขวางอยู่ถึง2ชั้นก่อนจะเรียบรุดลงไปด้านล่างของตลิ่งสูงชันเพื่อให้ไปถึงชายฝั่งด้านตะวันออกเฉียงเหนือของเกาะที่นั่นพวกเขาสูบลมเข้าแพยางที่เป็นเหมือนเรือชูชีพก่อนจะออกเดินทางหายไปในความมืดระหว่างที่นักโทษทั้ง3หลบหนีไม่มีสัญญาณเตือนภัยดังขึ้นในเรือนจำเลยสักครั้งต่อมาเมื่อผู้คุมพบศีรษะปลอมบนเตียงในตอนเช้าจึงได้มีการเปิดสัญญาณเตือนดังกล่าวเมื่อสายเกินไปเสียแล้ว โจลีนบาเบียเคยใช้ชีวิตในวัยเด็กของเธอที่อัลคาทราซเนื่องจากมีพ่อทำงานรักษาการในตำแหน่งผู้บัญชาการเรือนจำและทางการอนุญาตให้ครอบครัวของเจ้าหน้าที่พักอยู่ที่นั่นได้เธอบอกเล่ากับรายการประวัติศาสตร์พยานของ BBC ถึงเหตุการณ์ในวันนั้นว่าพ่อของเธอคือคนที่เปิดสัญญาณเตือนภัยให้ดังขึ้นตอนที่ฉันตื่นนอนสัญญาณเตือนภัยยังคงดังอยู่มันดังมากและเสียดแทงประสาทหูเสียงของมันแย่มากและน่ากลัวเหลือเกินตอนนั้นฉันรู้สึกช็อกไปเลยความคิดแรกที่ผ่านเข้ามาในหัวก็คือไม่น่าจะมีคนพยายามหลบหนีแต่ความจริงก็คือมันใช่จริงๆทั้งเรือนจำถูกปิดตายลงทันทีและมีการค้นหาอย่างละเอียดทุกซอกทุกมุมของตัวอาคารรวมถึงบริเวณที่พักของเจ้าหน้าที่ด้วยในขณะเดียวกันพ่อของโจลีนได้เริ่มปฏิบัติการตามล่าตัวนักโทษหลบหนีครั้งใหญ่โดยมีเจ้าหน้าที่ของราชทัณฑ์และตำรวจหลายร้อยคนออกค้นหาทั่วเกาะและบริเวณโดยรอบติดต่อกันนานหลายวันต่อมาในวันที่ 14 มิถุนายนทีมเจ้าหน้าที่รักษาการชายฝั่งได้ค้นพบไม้พายอันหนึ่งของนักโทษที่หลบหนีไปในวันเดียวกันมีคนงานพบห่อของใช้ส่วนตัวของสองพี่น้องแอนกลินซึ่งใช้ผ้ายางกันน้ำห่อหุ้มไว้7 วันต่อมาเศษชิ้นส่วนของแพยางถูกซัดมาเกยหาดบริเวณใกล้กับสะพานโกลเด้นเกตและวันต่อมาหนึ่งในเสื้อชูชีพทำมือก็ถูกพบแต่3นักโทษแหกคุกหายไปอย่างไร้ร่องรอยโดยไม่มีใครได้พบเห็นพวกเขาอีกเลย คดีปริศนาที่ปิดไม่ลงแม้นักโทษทั้ง3จะหลบหนีไปได้แต่ทางการสรุปผลการค้นหาโดยชี้ว่าทั้งหมดน่าจะจบชีวิตลงในกระแสน้ำที่ปั่นป่วนรุนแรงระหว่างพยายามพายเรือยางออกจากเกาะซึ่งริชาร์ดวิลลาร์ดผู้บัญชาการเรือนจำอัลคาทราซในปี 1964 ให้สัมภาษณ์กับ BBC ไว้ในขณะนั้นว่าใช่นักโทษเราหายไป3คนแต่ก็ไม่มีใครออกมาอวดตัวว่าหลบหนีไปได้นะพูดอีกอย่างก็คือนักโทษทั้งหมดที่หายไปน่าจะจมน้ำระหว่างพยายามหลบหนีซึ่งเท่าที่เรารู้ทุกวันนี้ยังไม่มีใครเดินพูดโอ้อวดไปตามท้องถนนว่าพวกเขาแหกคุกอาคาทราสออกมาได้ทำไมผมถึงแน่ใจนักนะหรือคุณได้ยินเสียงลมพัดใช่ไหมคุณได้เห็นกระแสน้ำแล้วใช่ไหมคุณคิดว่าตัวเองจะหนีรอดออกไปได้หรือวิลลาร์ดกล่าวเรือนจำอัลคาทราซปิดตัวลงในปี 1963 ซึ่งเป็นเวลา1ปีหลังการแหกคุกครั้งประวัติศาสตร์โดยเหตุผลส่วนหนึ่งนั้นมาจากโครงสร้างอาคารที่ทรุดโทรมลงมากและค่าใช้จ่ายที่สูงลิ่วอย่างไรก็ตามปัญหาเรื่องการควบคุมนักโทษอย่างโหดร้ายทารุณเป็นประเด็นที่สังคมถกเถียงกันมานานหลายปีก่อนหน้านั้นโดยเริ่มจากในปี 1939 แฟรงค์ มอร์ฟีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมสหรัฐได้พยายามจะปิดเรือนจำอัลคาทราซโดยอ้างเหตุผลที่ว่าระบบควบคุมนักโทษของทั้งสถาบันเอื้ออำนวยต่อภาวะทางจิตวิทยาที่สร้างสมทัศนคติอันอุบาทชั่วร้ายให้เกิดขึ้นในหมู่นักโทษในประวัติศาสตร์หลายสิบปีของเรือนจำแห่งนี้มีนักโทษที่ฆ่าตัวตายหรือทำร้ายตัวเองจำนวนไม่น้อยเนื่องจากไม่อาจทนต่อสภาพความเป็นอยู่ที่เลวร้ายได้จนต่อมาในช่วงปลายทศวรรษ 1960 รัฐบาลสหรัฐจึงหันไปมุ่งดำเนินนโยบายแก้ไขฟื้นฟูผู้กระทำผิดมากกว่าการลงโทษสำหรับ 3 นักโทษแหกคุกที่หายสาบสูญไปอย่างไร้ร่องรอย ทางการได้ประกาศในปี 1979 ให้พวกเขาเป็นผู้เสียชีวิตตามกฎหมาย แม้จะไม่พบศพเลยสักร่างเดียว โดยสำนักงานสอบสวนกลางของสหรัฐหรือ FBI ได้ปิดคดีและส่งมอบความรับผิดชอบในการสืบสวนต่อจากนั้นให้กับสำนักงานตำรวจ US Marshal Service ดำเนินการต่อไป แต่ถึงกระนั้นก็ตามกระแสการคาดเดาถึงชะตากรรมที่แท้จริงของ3นักโทษแหกคุกไม่เคยจางหาย ในปีเดียวกับที่มีการประกาศมรณกรรมตามกฎหมาย ภาพยนตร์หนีจากอัลคาทราซก็ลงโรงฉาย โดยมีดาราดังคลินต์ อีสต์วูดรับบทของแฟรงค์ มอริส และนับจากเหตุการณ์จริงในปี 1962 ก็มีรายงานของผู้ที่อ้างว่าได้พบเห็นพวกเขา รวมทั้งข้อความที่เชื่อกันว่ามาจาก3นักโทษอีกมากมาย ในปี 2018 ตำรวจซานฟรานซิสโกเปิดเผยว่าเมื่อ 5 ปีก่อนพวกเขาได้รับจดหมายปริศนาจากผู้ชายหนึ่ง ซึ่งอ้างว่าตนเองคือจอห์นแอนกลิน โดยข้อความในจดหมายนั้นระบุว่าผมหนีออกจากอาคาทราสในเดือนมิถุนายนปี 1962 ใช่ พวกเราทั้งหมดทำสำเร็จในคืนนั้น แต่ก็รอดไปอย่างหวุดหวิดนะ จดหมายดังกล่าวยังยืนยันว่าทั้ง 3 คนหลบซ่อนตัวในชีวิตอย่างลับๆ จนกระทั่งแฟรงค์มอริสเสียชีวิตลงในเดือนตุลาคมปี 2005 ตามด้วยคลาเรนซ์แอนกลิน ซึ่งจากไปในปี 2008 ชายผู้เขียนจดหมายบอกว่าตอนนี้เขาต้องการจะขอเจรจามอบตัวเพื่อแลกกับการบำบัดรักษาโรคมะเร็ง แต่หลังจากนั้น FBI ได้ประเมินจดหมายดังกล่าวแล้วบอกว่าไม่สามารถจะสรุปได้ว่าเป็นของแท้หรือไม่ ปัจจุบันคดีดังกล่าวอยู่ในสถานะที่ยังไม่ได้ปิดการสืบสวนลง และยังคงอยู่ภายใต้ความรับผิดชอบของสำนักงานตำรวจ US Marshal Service ล่าสุดเมื่อปี 2022 ทางสำนักงานได้เผยภาพใหม่ของ 3 นักโทษแหกคุกแห่งอาคาทราส ซึ่งแสดงรูปร่างลักษณะที่พวกเขาน่าจะเป็นในวัยชรา ทั้งยังประกาศขอให้ผู้ที่รับรู้เบาะแสของทั้ง 3 คนให้ข้อมูลกับตำรวจ โดยหวังว่าทางการจะสามารถปิดคดีที่เป็นปริศนานี้ลงได้ในที่สุด และนี่คือเรื่องราวที่นำมาฝากกันในคลิปนี้ ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ bbc.com อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามและกดแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดสารคดีดีๆแบบนี้ครับ